ออกเยี่ยมสมาชิกกลุ่มจ้าทุกคนจ้ามีแต่โตงามๆเด้องัวเพิ่นพี่น้องจ้า เลาะหาว่าสันเพื่อสิพ้อพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นมาเลี้ยงอยู่นาเพิ่นไกลๆพุ่นนะคะพี่น้อง มีแต่โตงามๆเด้อนี่ ของโครงการหลวงค่ะทุกคนของกลุ่มอนุรักษ์เลี้ยงโคกระบือในพระราชดำริค่ะทุกคน เมืองแนงงัวเพิ่นงามค่ะ โครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำรินะคะทุกคนเป็นโครงการหลวงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะทุกคน ดูค่ะทุกคน พี่เขามาเลี้ยงประมาณสองปีออกลูกแล้วนะคะทุกคนนี่ เขาก็มาเยี่ยมนะคะทุกคนวันไหนว่างก็ออกภาคสนามนะคะทุกคนแล้วก็ออกมาเยี่ยมค่ะออกเยี่ยมนานๆทีออกเยี่ยมสมาชิกกลุ่มค่ะ ดูค่ะทุกคน ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ